ก่อนที่เราจะเริ่ม intro กันนะครับ ผมมีคำถามที่อยากถามทุกคนก่อน คุณกำลังเบื่อเกมแบบเดิมๆของ Legends of Runeterra หรือเปล่า คุณกำลังเหงาที่ไม่มีเพื่อนเล่นกับเกมเกมนี้หรือเปล่า หรือคุณเป็นนักกีฬาหน้าใหม่ที่อยากฝึกฝีมือเพื่อไปเข้าร่วมการแข่งขันที่ใหญ่ขึ้นหรือเปล่า และแม้ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม แต่หากคุณกระหายในสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ ขอต้อนรับเข้าสู่ King of Runeterra อีกหนึ่งการแข่งขันที่ให้กลิ่นอายเดียวกับมืออาชีพ แต่ก็ยังคงมีอิสระในการจัด deck หรือการเลือก Legion เพื่อให้เหมาะกับผู้เล่นทั่วไป โดยการแข่งขันนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการ friendship หรือผู้เล่นที่ต้องการพัฒนาฝีมือตัวเอง สามารถลงทะเบียนเข้าแข่งขันได้ที่ description ด้านล่างของวิดีโอนี้ได้เลย โดยขั้นตอนการสมัครนั้นช่างง่ายแสนง่าย เพียงแค่คุณกรอก username ของ Facebook เพื่อให้กรรมการนั้นสามารถติดต่อคุณได้โดยตรง Discord ID ช่องทางที่คุณนั้นสามารถติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการแข่งขันนี้ได้แบบเรียลไทม์ และที่ขาดไม่ได้ Riot Account และ Hashtag โดยรายละเอียดของการแข่งขันนี้ทุกท่านสามารถไปตามอ่านได้ในแฟนเพจของ MasterNova ที่อยู่ใน Description เช่นเดียวกัน และหากใครมีข้อสงสัยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง หรือการ inbox เข้าเพจ MasterNova ก็ได้ ร่วมลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 กรกฎาคม Let's become legends เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ใน Deck Guide part ที่ 9 โอเค ห่างหายกันไปสัปดาห์เต็มๆเลยนะครับ ก็คือช่วงนี้นะฮะผมก็ได้มีการแจ้งไปใน Facebook แล้วนะครับ ว่าช่วงนี้อาจจะลงคลิปน้อยหน่อย เปลี่ยนเวลาลงคลิปเป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นี่เปิดเทอมแล้ว ผมที่อายุแค่ 17 นะครับ ก็ต้องอยู่เรียนมหาไม่ใช่อยู่เรียนมัธยมอย่างเศร้าสร้อยนะครับหยอกหยอกหยอก และแน่นอนครับ ทุกท่านเห็นอยู่แล้วว่านี่คือเทรส Deck Guide ทุกคลิป ถ้าเกิดไม่ใช่เทรสมันก็ไม่ใช่ Deck Guide เนาะ แต่ช่างมันเถอะ ก็วันนี้ครับเราจะมาเก็บ request ของท่านผู้ชมที่ขอให้ผมทำ deck guide นะ โดยคิวในวันนี้ก็เป็น deck ของ Lee Sin ครับ ซึ่ง deck นี้ก็เป็น deck ที่ผมเอามาจาก Mega Walk By เจ้าเดิมครับ ซึ่งเป็น deck ที่เขานั้นทำเมื่อ 3 สัปดาห์ที่แล้วนะ หรือว่าก็เกือบเกือบเดือนที่แล้วนั่นแหละ โดยที่ deck นี้ครับเป็น deck ที่เรียกว่าเหมาะกับ patch นี้มากๆ คือตอนแรกผมคิดถึง deck Lee Sin อยู่ 2 deck เป็น deck ของLee Sin TF แล้วก็ deck อีก deck หนึ่งคือ Lee Sin กับเดเวน ซึ่งเนื่องจากที่ว่าตัวของ deck การ์ดอย่างขโมยเนี่ย การ์ดการขโมย Black Market Merchant หรือว่า keyword ใหม่อย่างแนบเนี่ยทำให้ความสามารถของการขโมยเนี่ยมันลดน้อยลง deck อย่าง Lee Sin กับ TF เนี่ยจึงไม่เหมาะกับ meta ในปัจจุบัน ทำให้ผมเลือกใช้ deck นี้ครับ deck ที่มีชื่อว่า Critical Strike เป็น deck ของ Lee Sin แล้วก็ Draven โอเคเขาบอกก่อน ความแตกต่างระหว่าง deck Lee Sin TF กับ deck Lee Sin Draven deck Lee Sin TF เนี่ยใช้ตัวของ Lee Sin แล้วก็ TF พร้อมกับ Fizz โดยที่ตัวของ Lee Sin กับ Fizz เนี่ยมีเงื่อนไขการ level up ที่แบบตรงๆกันเป๊ะๆ Fizz ต้องเล่น spell ครบ 6 ใบ Lee Sin ต้องเล่น spell ครบ 7 ใบถึงจะ level up แต่ในขณะเดียวกันครับ ตัวของLee Sin กับ Draven เนี่ย มันจะเป็น mid range กึ่ง aggro มากๆ คือมันเล่นได้ต่างกัน ถ้าเกิดเป็น Lee Sin กับ TF เนี่ยจะเล่นในช่วง mid range จะถึงcontrol แต่ว่าในส่วนของ Lee Sin กับ Draven เนี่ยจะเล่นในโซนของ aggro ซะมากกว่า โอเค เราค่อยมาดูกันว่ามันเป็น deck ยังไง เช่นเคยครับ ผมนั้นเป็นคนที่ไม่มี Lee Sin กับ Draven เลยทำให้ผมนั้นสามารถใส่ไอ้สองคนนี้ได้เพียงแค่อย่างละ2ใบเท่านั้น ผมจึงเลือกใช้การ์ดใบอื่นที่ใส่เข้ามาแทนแต่ผมจะมาพูดในถึงจุดนั้นนะ จุดเด่นของ deck Lee Sin TF ครับเออไม่ใช่ deck Lee Sin กับ Draven ครับ คือความสามารถในการต่อในช่วงต้นเกมที่สูงมากๆ การใส่ Draven มาถามว่า Draven จำเป็นมากไหม บอกตามตรงว่าค่อนข้างจำเป็นนะครับ ตั้งแต่ที่เล่นมาเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะจำเป็นมากกว่า Lee Sin ด้วยซ้ำคือตัวของ Draven เนี่ยเอามากลบจุดอ่อนของ Lee Sin คือ Lee Sin นั้นเป็นพระที่ต้อง เล่นถึง cost 6ไงกว่าที่จะลงมาได้ แล้วก็ต้องมี spell เล่นรองรับด้วยเพื่อทำให้ความสามารถของเขานั้นสามารถเฉิดฉายได้อย่างเต็มที่ แต่ในขณะเดียวกันครับ Draven นั้นที่มีค่า cost แค่ 3 สามารถมากลบจุดอ่อนของช่วงต้นเกมของ Lee Sin ได้เนี่ย แล้วเราก็ยังสามารถได้ทรัพยากรอย่าง Spinning Axe แล้วก็เป็นการปั๊ม spell ให้กับ Lee Sin อีกด้วย คือถ้าเกิดเรานั้นมี Draven แค่ใบเดียวครับก็สามารถใส่ได้ แต่ว่าอาจจะเล่นลำบากหน่อย การใส่ตัวของ Draven Biggest Fan มาเนี่ยเพื่อทำให้เรานั้นสามารถจั่ว Draven ได้เร็วขึ้น อีกทั้ง Eye of the Dragon ที่มีความสามารถคือเมื่อเราเล่น spell ครบ2 spell ใน turn ที่แล้วทำการ Summon Dragon หรือว่าตัวมังกรที่มี Lifesteal นี่แหละทำให้เราสามารถอยู่รอดได้ในช่วงต้นเกมครับ คือจุดเด่นหลักๆเลยของ deck เนี้ยมันคือ Lee Sin OTK หรือว่าตัวของ Aggro แบบรวดเร็วแล้วแหละ มันมีอยู่ 2 ส่วน Win Condition ในอันนี้แบบหลักๆเลยนะ Win Condition หลักๆของเนี้ยมีอยู่ 2 ส่วน คือการที่เรานั้นปั๊ม Draven จน level up หรือไม่ก็ทำให้อีกฝ่ายนั้นเหลือเลือดน้อยจน Shadow Assassin ของเราเนี่ยสามารถปิดเกมได้ แล้วว่าการที่เรา buff ตัว Lee Sin จน Lee Sin นั้นสามารถเตะอีกฝ่ายจนอีกฝ่ายตายได้นั่นแหละ มันคือการ OTK combo OTK ของ deck นี้คือการที่ให้ Lee Sin เรา level up เปลี่ยน power จาก 3 เป็น 4 เนาะใช้ความสามารถของ Kato the Arm ครับจะพูด the Arm ใช้ความสามารถของ Kato the Arm ครับในการ The Arm ดิเออมันต้อง The Arm ในการ support คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวของ Lee Sin เพิ่มขึ้น 3 จาก 4 เป็น 7 แล้วก็ได้รับความสามารถ Overwhelm อีก แล้วก็ใช้การ์ดอย่างไม้ทำการเพิ่มพลังโจมตีอีก 3ทำให้ Lee Sin นั้นมีพลังโจมตีเป็น 10 พอ Lee Sin เตะอีกฝ่ายโดน Nexus อีกฝ่ายก็เสียเลือด10 เนาะและความสามารถ Overwhelm ก็ทำให้พื้นที่สีฟ้านั้นอะหายไปก็กลายเป็นอีก 10 damage กลายเป็น 20 damage กลายเป็น OTK นี่แหละครับคือจุดเด่นหลักๆของ deck นี้ ซึ่งเรียกได้ว่าผมใส่เดเวนกับ Lee Sin อย่างละ 2 ใบ ผมจึงหาการ์ดใบอื่นเข้ามาเสริมแทน นั่นคือ Scale of the Dragon ครับ การ์ดใบนี้คือการ์ดร่าย3ได้ 4-2 ซึ่งมีความสามารถคือเมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ทำการ Create Dragon Protection การ์ดที่ทำการเพิ่มพลังชีวิตให้กับ unit ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น 3 ถามว่ามาช่วยในส่วนไหน มาช่วยในส่วนที่จะมี unit ของเราจะตาย สมมติว่าเดเวนผมจะตายเงี้ย ผมก็ลงตัวนี้มาแล้วก็ใช้ spell ที่ได้เนี่ยใส่กับเดเวน มันก็ทำให้เงื่อนไข level up ของ Lee Sin เนี่ยมากขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้ตัวเดเวนเนี่ยถึกขึ้นด้วย นี่แหละมันก็เป็นข้อดีของตัว Scale of the Dragon อีกตัวหนึ่งที่ผมใส่แทน Lee Sin ก็คือตัวของกัปตันฟารอน คือจริงๆกัปตันฟารอนเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่เป็นดาริอัสเลยก็ได้ ถ้าเกิดอยากจะเป็นตัวที่โหดๆหน่อย แต่ว่ายังไงก็มันมีโอกาสที่เกมนี้จะเป็นเกมที่ต้อง OTK เนาะ ดาริอัสอาจจะไม่ได้มีโจทย์อะไรขนาดนั้นครับ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนการ์ดกัปตันฟารอนเนี่ยเป็นตัวอื่นก็แนะนำเป็น Armor Truck Rider แล้วก็ตัวของ Reckoning ก็ได้ คือ Reckoning เนี่ยมีโอกาสใช้น้อยมากครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่เรานั้นจะมี unit พลังโจมตี 5 เนี่ยน้อยมากๆ ถ้าเกิดใส่เป็นตัวของช้างยักษ์ที่มีความสามารถคือ unit อีกฝ่ายที่มี power 4 หรือต่ำกว่าเนี่ยจะไม่สามารถทำ damage กับตัวนี้ได้ คือมันทำให้เรานั้นสามารถ เอาไอ้ตัวนี้เป็นตัวแทงที่ดีได้ครับ เป็นตัวแทงสำหรับอีกฝ่ายที่มีพลังโจมตีน้อยๆเนี่ยสามารถเอาไปแทงได้ อีกทั้งยังมี cost 6เท่ากับ Lee Sin อีก แต่เหตุผลที่ผมใส่กัปตันฟอรอนมาเพราะว่าตัวเขาที่เพิ่งได้ buff เป็นการ create decimate ขึ้นมา3ใบบนมือแทนที่จะเปลี่ยนการ์ดทั้งหมด มันก็ทำให้เงื่อนไขการ level up ของ Lee Sin เนี่ยมันสามารถขยับได้ แล้วก็ สามารถลดเลือดอีกฝ่ายได้ ถ้าเกิดผล aggro ของเราเนี่ยไม่สามารถทำให้อีกฝ่ายตายได้นั่นเอง โอเค ถึง deck นี้จะเป็น deck aggro ที่คล้ายๆกับ midrange แต่ว่าจะบอกว่าทรัพยากรของ deck นี้ค่อนข้างมีเยอะนะครับ เพราะว่าเรายังมีการ์ดอย่าง Deep Meditation การ์ดที่โดน nerf ใน patch 1.2 แต่ว่ามันก็ยังคงดีอยู่ถ้าเกิดเรานั้นสามารถ จัดการทรัพยากรบนมือได้ โอเค ก็จบไปครับสำหรับในช่วง deck guide ในช่วงแรก ถ้าเกิดผมพูดเร็วไปหรือว่ามีช่วงไหนที่พวกท่านนั้นฟังไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วย คือก็นะไม่ได้ทำคลิปนานก็ต้องพูดให้เยอะหน่อย อ๋อใช่แล้วก็อีกเรื่อง เรื่องของการแข่งขันที่ผมเอาไว้หลัง intro น่ะ ก็ตามนั้นเลยครับรายละเอียดตามนั้นเลย แต่ว่าขอบอกก่อนนะครับว่าผมนั้นไม่ได้เข้าร่วมในการแข่งขันนั้นนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เล่นเกมได้ไม่เยอะนะครับ กว่าจะมาทำ deck guide เนี่ยก็ค่อนข้างลำบากต้องจัดการงานที่โรงเรียนนะ แต่ว่าจะเอาวิดีโอการแข่งขันนะครับของผู้เข้าแข่งขันทุกคนเนี่ยอาจจะทุกคนนะหรือไม่ก็แค่บางคนนั่นแหละ มาทำเป็นคลิป Analyze นะครับก็ติดตามชมกันได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการแข่งขันนั้นครับก็สามารถติดต่อกรรมการหรือว่าติดต่อตัวผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปเป็นประชาสัมพันธ์ให้นะครับ โอเค จบแล้วครับ งั้นก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย ลงมาบอล2จากโกเนี่ยนะ เอาเถอะยังไงก็ ไหวอยู่แล้วครับ โอเคจริงๆแล้วตอนแรกนึกว่าจะได้เล่นที่แกตเลตนะแต่ว่าลืมไปว่าเขาเปลี่ยนกฎให้มันเป็นการเล่นแบบต้องใช้การ์ดแค่ใบเดียวก็เลย มาเป็นอันนี้ดีกว่า แล้วผมขอเปลี่ยนเดี๋ยวผมขอตั้งเสียง audio หน่อยโอ้โหเมื่อกี้ดังเลยผมเชื่อว่าเมื่อกี้หลายๆคนไม่น่าจะได้ยินเสียงผม โอเค เมื่อแรกของเราเป็นอย่างนี้ครับผมอยากจะเก็บคาโต้ไว้นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าผมอยากได้โอกาสที่จะได้ unit มากขึ้น โอเคถือว่าดีครับได้เดเวน Biggest Fan มา ก็อย่างที่บอกไปครับว่าช่วงนี้ผมอยู่ในช่วงการเรียนนะก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปรัวๆเหมือนกับตอนที่ปิดเทอมอยู่ แต่ก็จะพยายามทำคลิปให้มันดีเหมือนเดิมครับเพราะว่าตอนนี้ นี่ก็ อยู่ม.6 แล้วก็ต้องทำงานให้เยอะขึ้น อีกฝ่ายเป็น deck ยาโซโอ stun นะ เอาจริงๆ deck นี้เราจะเล่นลำบากเพราะอีกฝ่ายจะมีการคัดเรา โอเค
Think you're fast? Cute.
I fight with my spirit, not my fist.
ลงมา tempo ครับ เขาผ่านเราก็ผ่าน เขาน่าจะมีการ stun แหละในตอนนี้นะพอพุสิพามอะไรเงี้ย ผมลงเดเวนมาเป็น มาตั้งบอร์ดก่อน
I'll try any once
โอเค ก็ไม่มี partition ครับ ถือว่าดีกับตัวเรา Wheel of Ionia อันนี้คือดีอันนี้คือค่อนข้างดีพอไฟลงยาโซอะไรเงี้ยผมจะได้ ดีดขึ้นไปเลย รอดูไปครับ อันนี้ผมเพิ่งไปทำคอมมาใหม่นะถ้าเกิด เสียงผมแปลกๆไปนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าลง driver ใหม่เสียงผมอาจจะเปลี่ยนมันเกี่ยวไหมเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน stun หมด stun หมดก็ได้แหละ ไม่ว่าอะไร
Underestimate. I dare you.
ผมจะทำให้เขาร้องไห้ ทำงี้ดีกว่า แล้วก็ ผมจะใช้นี้เพื่อลงคอฟเดรากอนดีไหมไม่เอาดีกว่า มันยังไม่ถึงเวลาครับ
Got axes need victims.
ผมตีก่อน เลย เขามีโอกาสที่เขาจะลงยาโซโอะแล้วผมก็จะตีไม่ได้ถึงผมจะมีไอ้ Sonic Wave ก็เถอะ จะไม่ไงผม3นะ อันนี้นี่เพียงพอมากๆผมจะลง Shadow Assassin เพื่อจั่ว ผมต้องเพิ่ม Resource การ์ดในมือก่อน deck นี้ถามว่าเล่นเป็น aggro ได้ไหม ความจริง deck นี้นี่ค่อนข้างเป็น aggro นะครับ แต่ว่าผมมองว่าถ้าเกิด Lee Sin ขึ้นเนี่ย มันจะกลายเป็น mid range มากกว่า คือตอนนี้มือผมเนี่ยเป็นมือแบบ aggro เลยอะ โอเค เขาได้มี stun อีกใบหนึ่ง แล้วจากนั้นผมจะพยายามหาตัวมากันให้เยอะที่สุด โอเค เป็นตัวนั้น เป็นตัวนี้ก็ได้ เป็นตัวนี้ยังได้ มัน stun strongest เอ้ weakest อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะลง นี่เป็นการตั้งบอร์ด
Oh, I can't wait. I love a taste of the action.
Got an axe with your name on it.
ผมใช้เดเวนกันได้ครับ แม้แต่จะมี Toy Fission โอเค อันนี้นี่คือสิ่งที่ผมต้องการ ผมก็จะ retreat อยู่แล้ว คือที่ผมทำยังไง เพราะว่าผมจะได้ฆ่าเจ้านี่ด้วย แล้วก็พอมันเกิดอะไรขึ้น ผมมีโอกาสที่จะจัดการอะไรพวกนี้ได้ ผมจะลงเดเวนแล้วก็มันจะลง Call of the Dragon ด้วย เป็น2ตัว
Me too, kiddo.
ดังนั้น turn หน้าเราจะไม่ได้ผลฮิวซึ่งอันนี้ไม่เป็นไร โอเค
What is gained when you withhold malevolence?
ตีหมด
Let's do this.
Night falls.
เขามีโอกาสใช้ตัวนี้กันอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะใช้ Spinning Axe นั่นแหละในการป้องกันตัว ผม
Come here, darling.
แปลกฮะ แปลกฮะ ใครเด้งเฟสไม่ใช่ใครเด้ง Steam ดูก่อนเขาจะมี recall หรือเปล่า เป้ามือเขาไม่ค่อยดีนะเนี่ย เล่นอย่างนี้ ผมจะฆ่าเจ้านี่เลยดีไหม หรือผมจะให้เดเวนผม level up ดี คิดหนักแล้วครับ เพราะผมมีทางเลือกแล้ว ผมจะให้เดเวนผม level up
Time for the moneymakers.
แล้วผมจะ discard Eye of the Dragon จากนั้นผมใช้อันนี้ใส่ตัวไหนก็ได้ อาจจะดูไม่คุ้มนะ แต่ว่าผมอยากเพราะว่าผมเล่นอย่างนี้ด้วยเพื่อโอกาสหน้าผมจะจั่วได้ Lee Sin เจ็บอยู่อะเขาไม่ยอมหรอก สิ่งที่เขาทำได้คือการใช้ recall ใส่เดเวนถ้าเกิดเขาจะเสีย recall หรือว่าใช้คอร์สิปาร์มเขาก็ต้องเลือกจะเสีย unit ถ้าเกิดเขาไม่อยากให้เดเวนผมเลยว่าเขาต้องคอร์สิปาร์มใส่เดเวนซึ่งเขาก็ไม่ทำสักอย่าง โอเคขอบคุณครับเดเวนผมเลยว่าครับแล้วมันจะง่ายกับเราครับ ถ้าเกิดเดเวนตัวที่2ขึ้นเนี่ย มันจะได้ level up ได้เลย
Spring raindrop.
มันง่ายต่อเรา มันง่ายกับเรามากๆ มีอีกตัวว่าละ
The order rewards its faithful.
โอเคผม จัว โอ้ไม่โอเคครับ ผมจบ turn แค่นี้
Breathe in, breathe out.
ฟิชชั่นยาโซ level up แล้ว ถ้ายาโอมาตอนนี้ผมมันจะสวย แต่คาตามาแทน
Never
เขาตีได้หลายรอบเนาะดีนายถือว่าโอเคถือว่าโอเคลดเลือดด้วย ไม่อยากให้ผมกัน ไม่เป็นไร
It's just a name.
อ๋อจะฆ่า แต่ผมไม่ให้ ผมมี2ทาง เขามีโอกาสใช้หลายรอบ แต่ว่าผมเลือกทางนี้ดีกว่าผมไม่ใช้เดเว่นในการป้องกันอยู่แล้ว เชิญต่อเลย อ้าว
I'll try anyone.
คิดจะตีแค่รอบเดียวด้วย เอาดิ
Pick on someone your own speed.
Delicious.
Delicious
Only fools hesitate.
เลือกให้ดี
Quick as the blade. Try to keep up.
โอเค นั่น แหละถูกต้องที่สุด
My turn.
เขาเรียงอย่างนี้นี่ก็ถูกต้องครับ เขาต้องให้คาตา recall ก่อนเพื่อ buff เพิ่มให้กับพวกนี้
Let's get a good look at you.
ผมทำแค่นี้ก็พอ ผมทำแค่นี้ก็ไหว
No one gets in my way! Here's our chance.
อย่างน้อยคือผมก็ได้ฮิวเอาไม่ได้ฮิวด้วยวะ <laughs> ไปก็แท็กลืม ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเดเวนผมยังรอด ผมก็สามารถใช้พวกนี้ตีได้
Let's do this.
เขาต้องจัดการกับตัว Elusive ครับ
Let's see what you can do.
มั่นใจหรือเปล่า ว่าจะไหวนะ เรียบร้อย GG ครับ เป็น deck Lee Sin ที่ไม่ได้ใช้ Lee Sin จริงๆด้วย นั่นแหละข้อเสียของการใส่แชมเปี้ยนแค่2คน แต่อย่างน้อย deck นี้นี่ก็
All me.
เป็น deck aggro กึ่ง mid-range ที่ค่อนข้างดีนะ
And maybe those other guys. Whatever.
โอเคครับ งั้นเราก็จะไปฟังกันต่อในช่วงท้ายแล้วนะ ก็นั่นแหละครับสิ่งที่เกิดขึ้น โอเค บอกตามตรงว่าตอนแรกนี่กะจะไปเล่น Gauntlet นะ แต่ว่าลืมไปว่ามันต้อง เปลี่ยนกฎเป็น deck ที่ใส่แต่การ์ดใบเดียวแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้เล่นกับคนที่อยู่ rank bronze นะ ก็อาจจะเห็นผลได้ง่ายหน่อย คือจริงๆแล้วผมก็อยู่ rank gold แหละ แต่ว่า โดนตกมาอยู่ที่บอล2นะ ก็นั่นแหละน่าเศร้า <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีอยู่เหมือนกัน คือนะเราได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของ aggro ใน deck นี้ คือถ้าเกิด Lee Sin ขึ้นเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดเดเวนเรา level up เนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่ทุกท่านเห็นนั่นแหละ อย่างที่บอกครับว่าตัวของเดเวนแล้วก็ตัวของ deck เนี้ยมันค่อนข้าง support การ aggro เล็กๆน้อยๆ โอเค ผมรู้ว่าช่วงนี้ aggro นี่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันก็เป็นผลพวงจากการ nerf control ของ Riot แหละ ถ้าเกิดเรานั้นไม่ค่อยชอบ deck aggro จริงๆ ผมก็แนะนำ deck นี้ เพราะว่าถ้าเกิด aggro มันทำให้คุณเกลียดเนี่ย อย่างน้อย deck นี้ก็สามารถกลายสภาพเป็น midrange ได้ถ้าเกิด Lee Sin ขึ้น หรือไม่มันก็อาจจะกลายเป็น aggro ที่ไม่ได้ aggro จ๋าขนาด burn aggro ไง อาจจะเป็น aggro ที่แบบเล่นช้าๆ แล้วก็ปิดเกมได้ช่วงกลางเกมแบบช้าๆ อะไรประมาณนั้น แล้วก็ความสามารถของ Sonic Wave หรือว่าความสามารถของ Retreat นะครับ ถือว่าเป็นความสามารถที่ดีมากๆ อย่างที่ทุกท่านเห็นว่า Retreat นั้นสามารถทำให้ผมสามารถ save damage แล้วก็ save unit เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะ Sonic Wave ก็ทำให้ผมนั้นสามารถใช้ความสามารถของ Draven เนี่ยที่มี Quick Attack อยู่แล้วเนี่ยให้มันส่งผลได้ดีขึ้น แล้วก็ตัวของ Shadow Assassin ที่ใส่เป็น Elusive เนี่ยถึงตัวเธอนั้นจะตีได้แค่รอบเดียวก็ตาม แต่ว่าการที่มี Elusive ก็ทำให้อีกฝ่ายนั้นต้องกังวลเกี่ยวกับ damage ของเราแล้วแหละ Will of Ionia ก็ยังเป็นการที่ค่อนข้างน่ารำคาญครับ Deny เองเช่นกัน Deep Meditation ที่มาเพิ่มทรัพยากรแล้วก็ Kato the Arm เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดี ประมาณนี้ครับกับตัวของ Deck Critical Strike หรือว่า Deck Lee Sin Aggro ซึ่งถามว่า deck นี้เหมาะกับ meta ช่วงนี้ไหม ผมเล่นไปได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างเห็นข้อเสียหลายๆข้อของ deck นี้ คือด้วยความที่ว่า deck เนี้ยใส่ spell มาค่อนข้างเยอะนะครับถึง 18 ใบ แน่นอนมันเป็น deck ของ Lee Sin แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันใส่ spell เยอะไง ถ้าเกิดช่วงต้นเกมเราไม่ได้ unit เลย หรือว่าเรา mulligan ได้การ์ดที่เป็น spell เยอะเนี่ย เราก็มีโอกาสที่เรานั้นจะจบก่อนที่อีกฝ่ายนั้นก่อนที่เรานั้นจะจบอีกฝ่ายได้นะครับ ก็นั่นแหละความน่ากลัวของมันก็คือการที่ unit ของเราเนี่ยสามารถโจมตีแล้วก็ทำ damage ได้เยอะ แต่ข้อเสียของ deck นี้ก็คือการที่เรานั้นมี spell มากเกินไป แล้วก็ spell ส่วนใหญ่เนี่ยต้องล็อก target ไง ถ้าเกิดเรานั้นไม่มี target ให้เราล็อก เราก็จบได้นะครับ เราก็โดนจบได้นะโอเค ก็นั่นแหละ ส่วนการที่ Lee Sin ไม่ขึ้นก็อย่างที่เห็นครับเดเวนทำงานได้ดีมาก แต่ถ้าเกิดเดเวนไม่ขึ้นแล้ว Lee Sin ขึ้นแทน มันก็จะเป็นผลอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพยายามหาคลิป Analyze ที่ Lee Sin ขึ้นนะครับ ให้ทุกท่านรับชมกัน แต่อันนี้คงต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ เพราะว่าค่อนข้างมาได้สักพักแล้วเนาะ ถ้าเกิดใครชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today is good day to play อย่าลืมไปเข้าร่วมการแข่งขันกันนะครับ